กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame อยู่ผมนะนินจาโนรุโตะเวอร์ชั่นหาเล่นยาก แล้วก็ค่ายใหม่เปิดใหม่ของไทยนะครับผม ก็จะมีกิจกรรมโปรโมทนะ collab นะเลือกกิจกรรมว่าจะโปรโมทตัวไหนจะเอาเข้าอัปเดตใหญ่ สิบสี่ เมษายนนี้ด้วยนะครับ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยนำร้านมา top up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา top up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมใน store ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves Setarow Cabal PUBG Free Fire อาร์ วี มีโปรโมชั่นทุกวัน Honkai Star Rail เกม Genshin Impact เกมรายเดือนต่างๆนะฮะแพ็คโปรโมชั่นเกมบอลเพียบเลยนะดูที่ร้านหลักเราได้นะครับเพจหลักของเราลงประจำทุกวันนะฮะจะเติมเกมไหนก็แล้วแต่จักรวาลและล็อก Summoners War ทุกเวอร์ชันนะฮะ Star Seed มีหมดนะฮะทักมันเลยจะมีแอดมินคอยบริการนะฮะยิ่งเติมยิ่งถูกนะลิงก์ใต้คลิปอ่าตลอดนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมา top up ไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผมเนี่ยแล้วก็แจก วี เจ็ด ด้วยนะครับ แจกเยอะเลยครับ พอๆกับโปเกมอนไทยเลยนะครับผมเวอร์ชันนี้นะครับ ห้ามพลาดเลยเนี่ยเข้ามาก็แจกเลยครับเล่นไปสักพัก ดูเพชรเพชรขวามือบนนะฮะห้าแสนกว่าโอ้โหเราคิดดูเราเก็บเพชรดองไว้อะแล้วเราทำกิจกรรม collab โหวตใช่ไหมในเพจแต่ผมทิ้งเพจไว้ให้นะครับโหวตในเพจเสร็จปุ๊บลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ในเพจนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้วยโหลดเนี่ยนะโหวตตัวละครประจำเดือนนี้แล้วก็เขาจะนำเข้าวันอัปเดตใหญ่เมษายนนี้นะครับสิบสี่เมษายนน่าสนใจนะหาว่าไปนะผมก็จำไม่ได้เวอร์ชันนี้ตัวไหนเก่งนะแต่ว่ามีภาษาไทยก็อ่านอ่านได้อยู่เนี่ยถ้าเราไม่ใช้อ่ะเพชรเราเอาไว้เปิดกิจกรรมก็ได้นะครับเออตู้ limited เพชรห้าแสนนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภาพแบบการ์ตูนการ์ตูนนะแต่น่าจะเป็นเซิร์ฟของไทยเราเลยนะฮะเซิร์ฟ private ของไทยเราเนี่ยแหละนะคนรู้น้อยนะครับว่าน้องเขาบอกมาก็เลยลองดูว่าเอ้ยเคยเคยเล่นไหมอ๋อแต่อันนี้แจกเลยครับสัมผัส วี เจ็ด ได้เลยเพชรข้างบนเห็นไหมห้าแสนกว่านะครับเงินหนึ่งล้านนะฮะเล่นสนุกได้เลยสำหรับคนที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสใช่ไหมสายเติมเงินนะเราเป็นสายฟรีประจำก็มาลองสายเติมเงิน วี เจ็ด ดูนะครับฟรีๆเลยนะครับ quest รับได้หมดนะฮะน่าสนใจมาก นี่แล้วก็เป็นภาษาไทยแบบ ไม่ใช่ Translate ไม่ใช่ เอ็กซ์ เซเว่น Game ด้วยนะครับ อ่านสบายตามากนะ ไม่รู้ตอนนี้มีกี่เซิร์ฟแล้วนะ นี่เราใช้ตัวลูกลูกเด็กก่อนนะ อันนี้เวอร์ชั่นแบบภาพอาจจะแบบคลาสสิกเลยนะ ภาพการ์ตูนเลยนะครับ ดูคาคาชิดิ ชิลยืนอ่าน การ์ตูนชิลเลย อย่างเงี้ยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะขอบคุณน้องๆที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะ ขอบคุณมากๆนะ ทุกไลค์ทุก sub ทุกความหวังดีด้วยนะขอบคุณมาก นี่ เหมือน skill ได้รับการปรับปรุงให้มันสวยขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวพวกตัวนี้ ปล่อยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกระชาบึ้มๆดีกว่าแต่ว่าถ้าใครจะ ทำกิจกรรมแล้วรอเปิดผมไม่แน่ใจนะว่าเพชร น่าจะต้องซื้อใบ limited ได้แหละผมว่า ไม่รู้เขาจะเอาตัวละครโหวตเสร็จปุ๊บนำเข้าแบบไหนนะ อืมเขาให้โหวตสามตัวนะครับไปดูในเพจได้ มีนั้นด้วย Solo Leveling อ่ะ เออ เอาเรื่อง เดี๋ยวนะ อ่ะเลิกแล้ว มาดูซองจดหมายครับ อะไรอ่ะ <laughs> อ่ามาดู วี พี เจ็ด นะตรงไหนวะ ผมไม่แน่ใจตรงนี้ซื้อได้ไหมนะ เออเนี่ย เออลองลองกดดูแล้วกัน นี่ครับ วี พี เจ็ด ก็ เราก็ซื้อหมดเลยแหละนะฮะ ถ้าคิดจะเล่นนะเนาะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ <laughs> ลืมกดซื้อนะฮะ ก็ เนี่ยแจกสิบใบ ห้าสิบเศษ ห้าสิบเศษนะฮะ ยี่สิบใบห้าสิบเศษ โอ้ ได้รับ อี เอ็กซ์ พี ใดได้ เอ ไอ ด้วยนะ เฮ้ยมันไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย วี พี เจ็ด แจกเยอะมากนะฮะ แปดเติมได้ไหม <laughs> ยังไม่ถึงเนี่ยแพ็ครายวัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจ พันคอนนะฮะ ซื้อได้ไหมลองไหม ไม่เอาดีกว่า นี่ไง ใช้เพชรหนึ่งแสนซื้อได้ ถ้าอยากจะเอาจริงๆอันนี้ ได้อยู่นะ เก้าหมื่น อย่าไปเปิดกระชาหมดนะ พวกนี้ก็สำคัญนะครับผม อ่าแล้วก็รับ quest ไปนะ โอ้โห quest แม่งเยอะจัด รางวัลออนไลน์แจก โอเค แล้วก็ ผมหาก่อนนะ ต้องกลับบ้านปะ อ่า กลับบ้านเปิดกระชานะ เนี่ยโหวตประจำเดือน อ่า เดี๋ยวค่อยมาโหวตแล้วกัน เพื่อนๆก็เข้าไปโหวต ในเกมนั่นแหละนะ มันมีอยู่สามตัว login แปดวัน ได้อีกห้าแสน โอ้โห อะไรวะเนี่ย รับให้หมดนะฮะ อย่าบอกนะเลือกได้ครับ อุ้ย มี นี่ มีจูชุสึด้วย ขอใครครับ เลือกได้จริงปะเนี่ย กด ฟังก์ชันนะโปรดเลือกมาหนึ่ง จากรางวัลดังต่อไปนี้ เฮ้ย เราก็เลือกแล้วนี่ เลือกไม่ได้วะ เลือก ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับ แจกเยอะมาก แค่นั้นพอนะฮะ ดูดิ แจกเพชรเป็นหมื่นนะ เล่นทุกวันเพชรกระจุยอ่ะ ไม่ต้องห่วงนะ อันนี้ต้องซื้อเป็นเหรียญนะฮะ ไม่เป็นไร โอ้โหกระหน่ำแจกมากครับท่าน เอางี้ดีกว่า เราไปเปิด กระเป๋าแล้วก่อนนะฮะ ดูว่า ผมเอาโกโจแล้วกันล่างนี้ อันนี้อาวุธแดงนะครับ โอ้โหแจกเยอะมาก นี่ ทำดาวได้เลย เฮ้ย ทำไมเศษมันแจกแปลกๆวะ เนี่ย มาเป็นตัวเลยอ่ะ อ่าสมมุติจะเปิดกระชาอ่ะ มีอยู่หนึ่งล้านนะ หกสิบใบจะได้อะไร โห สิบใบแรกโคตรดีครับ สิบใบที่สองนี่กากเลย อ๋อทีละห้าพันเพชรนะเอ้ยห้าพันเงินนะ เฮ้ยเงียบเลยอ่ะ แจกเยอะก็จริงแต่ว่าทำไมมัน มันไม่อ่อยเลยวะ เฮ้ยแปลกๆ เนี่ยไม่อ่อยเลย ผิดตู้เปล่า จริงนะไม่ออกเลยออกแต่เขียวกับฟ้านะผิดตู้เนี่ย ถูกแล้วรับสมัครขั้นสูง โอ้ได้นี่มาเว้ย ต้องกดกล่องนะฮะ เก่งไม่เก่งไม่รู้นะ ไปพอแล้วเปลือง ก็ต่อสู้นะเอาตัวละครเข้า อ๋อมันได้ทำดาวหลายตัวโอ้ ดูดิ สุดยอดอะ ได้เทพมาดาระมาด้วยนะครับ เอาเรื่องนะ โอ้ ใช่ไหมเทพมาดาระ ปิดตาโอ้โหโหดจัดเนี่ย มีคอลแลบโกโกโจมาด้วยฮะ เฮ้ยสนุกเลยครับงานนี้ อันนี้ใครไม่รู้ร่างฉลาม มันให้อัพเราก็มาอัพเนาะเออ ไปดูโกโจก่อนนะ โคตรเท่ โอ้มันให้ทุกอย่างมาเลยครับตัวละครให้อัพดาวทำนู่นทำนี่ได้หมดนะฮะ เอาวงอาวุธได้หมด หินอัพขั้นมาเลยนะฮะ ดูดิ น้ำยงน้ำยาก็ พอสมควร ต้องหาเอาแล้วก็ เพิ่มดาวตรงนี้เลยเห็นไหม นี่ แล้วก็ไปหาหินดำมาเพิ่มเพราะตัวมีเยอะแล้ว อืม นี่ ตัวเพียบแล้วไปหาซื้อหินนี้ก็พอนะสองหมื่นเล่นต่อแค่นั้นเองนะ จะเป็นดาวลุงแล้วนะครับโคตรโหดเลย เดี๋ยวลองให้ดูนะตัวนี้ โกโจตัวเดียวก็ สวยแล้ว โอ้โห ว่าแล้วที่น้องเขาบอกให้เล่นเพราะว่ามันมีตัว collab ใหม่เยอะมากนะก็ไม่ควรพลาดนะ ก็มี collab จูจูสึแล้วก็จะเอา collab อีกสามตัวเข้าด้วยนะ เขาให้โหวตตัวละครเข้าตอน สิบสี่ เมษายนก็อย่าลืมมาเล่นกันนะครับงานดีอยู่ นะภาษาไทยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม